อีแม่พาลุยสวัสดีจ้า พี่น้องมื้อนี้สิเอานกน้อยไปส่งเจ้าของเด้อค่ะ เพิ่นพร้อมรับแล้วค่ะ นี่พ่อเพิ่นก็กำลังเตรียมรถมาใส่จ้ะ นกน้อยสามตัวจ้ะ เดือนเดือนปลายแล้วค่ะ เดือนเดือนกับอีกสองอาทิตย์จ้ะ เอ้ยเพิ่นน่ะแล่นพูนทางตัวใหญ่ก็อยู่พูนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตัวน้อยจ้ะ เดลูกก็งงนะว่าพ่อจะทำอะไร เดพ่อเพิ่นก็เอาอันนี้มา แล้วก็เอาซุ่มบ่จ้ะมา เดเขาก็เตรียมอาหารน้อยไปนำกับหญ้า อ้าไปจับเลยพ่อ อุ๊ยมันตัวใหญ่เด้อ เพิ่นได้แลนดิ เพิ่นได้แลน เพิ่นละใหญ่เร็วเร็วนี่สามตัวนี่ละจ้ะนี่ จึ๊บเอ๊ะอีพ่อจับแล้วจ้ะ เอาไปส่งลูกค้าก่อนจ้ะ เออเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนอู้อู้เออกระโดด โอ้เพิ่นตื่นเพิ่นตื่น เด้ ได้มาแล้วหนึ่งตัวจ้ะ อืม เออ เอ พูดเล่นลิ้น จ้ะ ผู้ใดอยากจองนกก็โทรมาได้เด้อค่ะ ศูนย์แปดเก้า แปดแปดแปด แปดแปดหนึ่งหนึ่งจ้ะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ เอ อุ้ยเบิ่งในตัวนี้ก็ตั้งบักใหญ่เลยนี่นะเบิ่งในตัวนี้ก็ตั้งบักใหญ่ปั๊บเป้ตัวที่สองพ่ออุ้มเอาแล้วจ้ะ อืม นี่ สองตัวแล้วจ้ะ ประเสริฐออติกปากคาดฟาร์มนะคะ ฟาร์มนกกระจอกเทศอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬจ้า เนี่ยค่ะตริง ป้าตัวไหนแห้งใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ วับ เรียบร้อยสามตัวจ้ะ ลูกค้าจองไว้สามตัวค่ะ นี่ เพิ่นแหงเด้อค่ะพุ่นน่ะใหญ่เด้อเด้อจ้ะพุ่นน่ะอืม <laughs> เรียบร้อยจ้ะ ไปส่งลูกค้าแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ไปส่งลูกค้าแล้ว
น้องๆไปบ้านไหนกันเด้อพี่
เออ ไปค้ำไปคูณเด้อค่ะ ไปค้ำไปคูณจ้ะ อยู่นี่ก็ให้ออกไข่ค้ำคูณแม่คือเก่าเด้อจ้ะ เป็นจั่งใดเดี๋ยวอีแม่จะติดตามและทำคลิปให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องอิแม่พาลุยนะคะ